กองเสี้ยห้องกกระขนาดาเนาะแข่งกันเองเนาะโบริมีบาดอื่นลมมีอะไรพี่น้องเนียลมอีกแล้วลมอีกภับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมืสดสุขสุขคนเด้อ กับสบายดีพ่อพี่น้องว,วันเด้อสบายดีในหนุกเท้าระวางลูกกร์นะกับสบายดีงานกับสบายดีพ่อแม่ปปาลุ่งเด้นอนายยิ้มบ <c oughs> ้างหน่อยมณีสิไปเพื่อเพื่อพี่น้องเลยเพราะว่าเป็นเสี่ยวพันชาเลยเนาะเพิ่นสีจัดงานประเพณีแข่งเพื่อซึ่งกับแข่งแข่งในหวานเท่านี้แหละแข่งแต่ว่านกันเองเนาะเพราะว่าเพิเ่น โลงตามหิตามพองตามประเภทให้ฉิ่งซื้อนาะจัดปวใหญ่ขึ้นแต่ปีเนาะแพงแต่เนหวา่าอันเดือซื้อนะโบ้ขึ้นแต่ละปีเพราะว่าทางผู้ใหญ่เป็นบ่อยจัดเนาะเดี๋ยวมีโรคโควิดนี่แหละเป็นบ่อยจัดเนี่ยเดี๋ยกะเมื่อนี้เพิ่นเจ๊แปะเอาเพื่อลงเป็นมื่นเด็ดเนาะเป็นมื่นเนี่เอาห้ามเพื่อลงเดี๋ยวกะสีฟึ๊กนะแบบล่งผ่าเบินงล่งเดี๋ยวก่ากันฟึกล่งผนะ่าเบิงเพราะว่ามะออื่นกับเป็นมื่น เป็นเมืองอ่ะนี่ยนะเป็นเสร่องเอาเหือร้องเนี่ยก็ร่องผ่าเบิ่งซึ่งซีผ่าก็มีเช้านุ่มเนี่ยก็เช้ากลางเนี่ยมีเพจนีมีเพจใช่เานาะกับซึ่งแม่หน,นึ่งแน่นันก็บมารอนก็บถือซีผ่าเนาะก็ถือใน,อนพ่ายเาพื่อคือกันเพราะว่าแต่ละปีมารอนถงผ่าเพื่อเนาะแต่ละปีแข่งเพื่อบารอนถือพ่าเพื่อสองปีเนี่ยนี่ก็เป็นปีที่สามแหละ จึงถือชีพายเอนไหนพี่น้องกลับไปเบิ้งไปส้มกันเนาะมันจะเป็นแนว่วายเดียววา,น,า,าน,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 นตอนที่ไทยใช่เบิ้งแต่ตอนฮามเพื่อหรือว่าตอนเบิ้งในมูวร์วันว่าเป็นสามัคคีกันอยู่บอลนั่นนั่นนี่เนาะไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องตอนนี้เขาก็มาถอดบัตรแล้วเนาะนี่ข้าพ่อแม่พี่น้องเบิงเเ้งนี่แหละเพื่อเที่ยวจะฮามลงเนาะ สองลำเสียลงมาสองลำเึ่งเหือกับเป็นเหือหน่อยเนาะเหือสิบสีฝ่ายสิบสอคนนะโมเมนเหือใหญ่ตอนนี้ก็ตั้งถาคนมากไล่ๆกอนเนาะตอนนี้คนก็กํลังทยอยมาเรื่อยพี่น้องซึงนสิมานนี <ics> ้อกก่คนเนาะี๋ยวไปมายเพื่อนกบพี่เา

ในอนตู้อกลงยูทูบไปไปเอาไปบนอที Look, ่สงผู hand, ้ได้สูงเด้อปดเกิบปดเกิบหัุ้มเล้อแงเด้อะังมือเด้อคอยๆคอย้องอ้อคอยๆเด้อคคนท่าอันม่งไม่ว่นหงอหย่อนได้ม Tạm luôn tạm luôn đong luôn đong luôn Làm giớt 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 เดี๋ยวรตีดมจุ้ว่างไปโฆษณาเอาหีดต้มหกหัวไาหีดต้มนะใช่ไหมเออหีดต้มพวกก็ไว้นั่งไข่ล้มไปก็จะซื้อหีดต้ม จะกจายอยู่หรอในาพันธุ์ยีรงพิกนะเนี่ยนะมีทั้งเพศหญิงเพศสายนะ คืออันนั้นถ้ากําลังสิดกเนาะพี่น้องเพชรสายกองเสียกับบานเฮาเนาะเต็มอยู่ผู้น้อยผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยกพูดอยู่พูดกําลังซานําเือเนาะี่้ผู้ิผู้ายเนาะเดี๋ยวชผู้ายลงก่อนเนาะ โอ้ยเฮียสองดับอันนี้เฮียผู้ายเนาะัก้ก้าอนันากันดุกเนาะพี่น้องซานําเฮือดวก็สิพากันพาอโคบลเนาะพี่น้องอยก็มายืนถ่ายบ่นานอ่อนกมพี่เนาะบ่มีําิงโอ้ไอดอนก็อยู่หัวเฮือเด้อนะ มืองสอมซื้อเพื่อกัดจีว่าท่านจะใส่ไหมวะใส่เป็นสีเนาะพี่เนาะฟูเพื่อดำนั้นไปเด้พี่น้องจริงๆก็เป็นเทื่อาบานเจ้า,จาโครงเบิดสองเนาะแต่บาานเจ้าโครงแข่งกันก็ต้องได้ผ้าไอเนาะแต่ละปีมันเป็นเห็ดเป็นข้อตามประเพณีอีบ้านเนาะฮะไอด้ดอดอยู่ข้างหน้าได้ปะใส่หมวกเนาะใส่เสืีอสนั้นสองนี่จะเบื่อ ไปเดวการเอาไม้บอกาไม้ฝั่งนั้นก็จะเป็นหวานเก่งโเนะ ฝ่ายขึ้นพูนไปหอดผูด้เพี่น้องหอดกา่าหอดรักใส่เถื่งเถื่อผู้เร่เนาะแล้วก็กระจะดองลงมาเนาะไอ้รักใส่อยู่ข้างลุ่มกันเนะนาะอะยะกะบโไกัยผู้ดอกพี่น้องะผู้ของเสียเขาก็ได้ขนาดเนาะหมื่หวาน มวนเนาะพากันเหตุดักกับมวนพอดเ้นใส่ข้างหน,น,นึ่งนพะพื่อนเนาะจนเราไปสิบพากันปล่อยลงมาเนาะน่าสิชุมให้เิ่งไก่ๆนะะเนี่นนย่าเด้กองเสียกเสียบเนาะ

เสียห้องก็ขากขนาดเน่ละลมมิดเรือลมเรือลมไปเร้อลมไปได้รอบหนึ่งแต่อย่าโควเรืออันนั้น บ็เขยก like, ็ระแนงเนาะบันดุมก so ็บันเทิกเนาะแข่งก you know. right? ันดุมเลยดุมนะครับนั่นละจิงไซไอ้ดอนอยู่รับแต่เนาะโอ้พี่พี่ไอ้ดอนอยู่รับพี่เนาะพี่เพิ่นอยู่ข้างหน้าเด็ดพี่เนาะข้างหน้าหมูเนาะเพิ่นนั่นนะคิดว่าเหือเพิ่นดุมเนาะ นานวัดตอนถ่อันนี้แบบสบีซื้อน้อยังลายเตะนาะกนมอกเบิรงหมวนนาอมันเป็นงานที่มวนเบิ่งเลยมีความงซข้ว่อีกลดาดองไปดองมาอย่างยเนาะานเพื่อนพี่อนั้นดมยังมาท่านขืนมาอยู่พี่น้อง ฝนก็คือสิตุ๊กนี่นเนาะฝนเป็นปล่อยๆให้เหงาฝนเมื่หมืม่อไม่เน,นี่ยเนาะอยากเห็นไปบางอย่ายนนงนี่เนาะเป็นรองดอกไม้ได้เห็นที่มันดมเนาะเป็นหากระตังต้งโตได้าหม้เนาะหนากระตังรักหลายกระฝ้ายโตเนาะเทียร์ดํานี่แหละที่ดมบางอย่างพี่เนาะ <laughs> <laughs> Năm <đồ> <laughs> <laughs> đã... ăn đâu mẹ nó nữa đâu nữa đâu nữa đâu nữa แต่ว่าอันจะฟ้องนะพี่น้องบ้านนั้นเพิ่นท่านรับบ่ว่าสิพาด้บ่เนาะปีนี้ฝนกัเป็นปอยๆเนาะพอดีแต่มันเย็นๆเนาะพอดีตะม่วนบ่แน่แต่มันบ่ได้แอดค่มันแดดก็สิฮ้อนปะโจมาจอด จะเพียรสางคากพอนมาจากวันนี้นะวันนี้นะคีน่าอ่างนี้น้ำหลอดอ่ะในปวกกาสินอยิญญงนกมาจากบอสตันพาสิไปอีกดอกกะเฮ้ยพันดมมนยากเลนะโอ้ยคือเรารคือมา

อะไรนะเป็นจังไรเมเพื่อไฟดมบางอย่างเขาคิดว่าคืออาจจะโมเมนต์นะแต่เยอะคือว่ยู่เผ็นมาพักพรเนาะจะนำผืนสิเพียนเป็นอันนั้นสีผ้ายิ่งดกมาจากไอซีผ้ายู้สายเฮาพักพรจัง่อยเนาะเดี๋ยวผู้หญิงเพฝ่กกับชิดผ่ากระดมมาดิมีทั้งหญิงทั้งชายเนาะบ้านเดียวกันอันนี้เผ็ดหญิงเห็นเนาะ ก็น่าไขว่ะเงินมันกอดนี่เหือดมพี่น้องเยโม้เนี่ยบาตอนขี่เนาะเหือร้ำนั่นแหละตกเขาไฟ่าอันนี้เพลยิงเพคนกรบบหกเนาะมันเป็นเหือสองสี่ฝ่าองสี่หกแปดสสิ Nên nhìn chèng dù này nó mà đi nhìn lên Ừ ừ lại Khen cân tay bạn tụi yên này phía nông Khen cân nó Ủa đúng mình bạn ừ <laughs> Lồm mình lại phía Lồm mình leo Lồm mình leo Lồm ก็ว่าเราไม่เตุมหลุมประจำทายยิงไปเลยนะที <c oughs> ่ึ้นไปอีกแล้วพี่นอ้อ <c oughs> <c oughs> งยิงถ่ายเนาะนาสิเป็นเทียวสุดทถายแล้วพี่นอ้องเพราะว่า เวลานี่ยกับสีบเป็ดมุงแล้วเนาะโดยโดยโดยทังหญิงทังชายเนาะอันนี้เป็นสีผ้าหญิงแล้เนาะสีผ้าหญิงถึงสีผ้ายชายเนาะกืสีแข่งกันถึงม,มาจักชายทั้งหญิงเนาะขึ้นไปพร้อมกันเนาะแต่เพคนกับสีดงดองลงมาพร้อมกันนะวันนี้แต่กับผอเลยเนาะ

่าสอบมือเนาะหรือบาแน่ดมเลยหรืออาฟายดมแล้วดมไปดมว่าเทห้ก้นไปดมเลยเนี่ยเย ลกมาเลยพี่น้องที่เป็นดกบางยานีเนาะถ้ากระตังตัวด้ไ้คนโต้พี่น้องเอ้ยคนโต้หลอพ่เอนกะดีนาปนมนะ่านเขคนจกอาเดลโฟกัสดีดครับนโต้ผ้าพิ้กอาการใจคนรอบสุดท้าย